สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางตัววิ่งรูดนะคะ สูตรวิ่งรูดหวยลาวพัฒนานะคะ ก็ โอ้ ผลหวยออกนะคะ 5599 38 นะคะ FC หลายท่านคงได้เบิ้ลกันไปเนาะ เห็นตามเบิ้ลกันมานานเหลือเกินนะคะ ในไลฟ์สดเมื่อวานเห็นทุกท่านบอกว่าน่าจะเบิ้ลน่าจะเบิ้ล โอ้ ใครมาดีใจด้วยนะคะ ส่วนวิ่งรูดนะคะ สูตรวิ่งรูดตายนะคะ 1 2 ไปไม่ได้ค่ะ แอดขออนุญาตลงให้ดูอีก1งวดนะคะ ลงให้ดูอีก1งวด เพราะตามสถิติมาแล้วมันหลุด2งวดติดนะคะ หลุด2งวดติด ทุกคนก็ดูเป็นแนวทางกันไปก่อนนะคะ ดูเป็นแนวทางไปกันก่อนสำหรับแนวทางตัววิ่งรูดนะคะ แอดไม่รู้ว่าใครแตก3ตัวไหมนะคะ เต็มๆนะคะ 893 นะคะ หวยออก 938 นะคะ แอดแตก3ตัวเนาะ แต่ว่าตัววิ่งรูดไปไม่ได้นะคะ ใครที่ได้ดีใจด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าใครผ่านตาได้หยิบจับไปไหมนะคะ3ตัวแตกแล้วนะคะ3ตัวแตกแล้วทุกท่าน แต่ว่า เดี๋ยวแอดจะลงสูตรนี้ให้ก่อนนะคะ เพราะว่าตามสถิติที่มันหลุดก่อนหน้านั้นมันหลุด2งวดติดแล้วมันก็มาเข้า12งวดนะคะ ท่านที่ยังไอ้นี่ก็ลองพิจารณากันดูก่อนนะคะ เพราะอยู่ในช่วงที่สูตรหลุดนะคะ แต่ว่าแอดก็ลงให้ดูเป็นแนวทางเนาะ ใครที่ชอบก็ลองพิจารณาดูนะคะ ใครไม่ชอบก็ดูเป็นแนวทางนะคะ ทุกคน แอดก็ทำให้ดูนะคะ มาดูกันเลยนะคะ โอ้ น่าเสียดายเนาะ มีถึงแค่28ค่ะ มีถึงแค่28 38ไปไม่ถึงนะคะ ตัววิ่งรูดมีปัญหาแล้วค่ะ ตัววิ่งรูดนี่แหละค่ะ4ก็ดับอยู่นะคะ4ดับอยู่แอดลงให้ดูเลยนะคะ เป็นแนวทางจะเข้าจะหลุดแอดก็ลงให้ดู แล้วแต่ทุกคนจะชอบไม่ชอบนะคะ เพราะส่วนตัวแอดก็ไป1 2เบิ้ลอยู่แล้วนะคะ แอดก็ตามเบิ้ลมานานเนาะ แล้วก็3ตัวนะคะ เต็มๆกันไปนะคะ โอ้ น้อยชุดด้วยดิ สมัยก่อนให้เป็นจังบักหลายหางเนาะ โอ้ ไม่ถูกค่ะ <laughs> 2ตัวตัวรูดตายค่ะ ตัวรูด1 2นะคะ เอ้า สู้กันใหม่ค่ะ ทุกคนขออภัยนะคะ ตัว1 2หลุดนะคะ หวยมาเบิ้ลนะคะ หลังจากที่ตามเบิ้ลกันมานานเนาะ ลอยมาเบิ้ลแล้วนะคะ มาดูเลขดับกันก่อนนะคะ มาดูเลขดับกันก่อน เอาไปพิจารณากันดูนะคะ ตัววิ่งรูด โอ้ หลุด2งวดติดแล้วนะคะ หลังจากที่เข้ามา12งวดเราก็มาดูกันว่า2งวดติดถ้าไปไม่ได้แอดจะเปลี่ยนสูตรให้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวในสูตรตัวเจาะจะมีสูตรรองให้นะคะ ตัวประกบเข้ามาทุกงวดเลยค่ะ แต่ว่ามีปัญหาตัววิ่งรูดตอนนี้นะคะ น่าเสียดายจัง 93899 นะคะ 4W นะคะ งวดต่อมานะคะ งวดวันที่21นะคะ ให้ไปที่ดับ0นะคะ ทุกคนให้ไปที่ดับ0ค่ะ ให้ไปที่ดับ 0 นะคะ สายเลขดับนะคะ เอาไปพิจารณาดูนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ยังติดตามรับชมรับฟังนะคะ แอดก็เน้นย้ำนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ทุกคนเป็นเพียงแค่แนวทางใครชอบยังไงก็จัดนะคะ แต่ว่า 3 ไหลเหลือเกินนะคะ เพราะว่ามันไม่ทิ้ง 3 เลยเนาะ โอ้ทำไมเราไม่ไป 37 ทุกงวดเลย มันไม่ทิ้ง 3 กับ 2 เลยนะคะลาวพัฒนาไม่ทิ้ง 3 ไม่ทิ้ง 2 ค่ะ ไม่ 2 ก็ 3 มา 1 ตัวทุกงวดเลยนะคะ นี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 งวดแล้วนะคะ 2 กับ 3 เดินยาวมา 9 งวดเลยค่ะ 9 งวดติดเลยนะคะมาดูสูตรวิ่งรูดกันนะคะ สูตรวิ่งรูดลาวพัฒนานะคะ แอดยังขออยู่สูตรนี้นะคะ หรือจะมีสูตรไหนเพิ่มเติมแอดจะลงให้ในสูตรตัวเจาะนะคะ ลงให้ในสูตรตัวเจาะมาดูกันสักตั้งสิ 9 เดินค่ะ 9 3 เดินแล้ว 9 เดินแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ 9 มาแล้วนะ โอ้ยตะยานค่ะหวย หลุดนะคะ หลุดนะคะ ก็ขออภัยเด้อใครที่แตก 3 ตัวดีใจด้วยนะคะ ใครแตก 3 ตัวดีใจด้วย เอามาดูกันค่ะทุกคน วันที่ 21 นะคะ งวดวันที่ 21 วันพุธนะคะ ให้ไปที่ 50 นะคะ ให้ไปที่ 50 นะคะ วิ่งรูดนะคะ ให้ไปที่ 50 ค่ะ ทุกคนเอาไปพิจารณาดูก่อนนะคะ เพราะว่าสูตรแอดหลุด 2 งวดติดแล้วนะคะ เหมือนสถิติที่ผ่านมานะคะ สถิติที่ผ่านมามันหลุด 2 งวดติดค่ะ แอดก็เลยยังขอตามอยู่นะคะ สูตรนี้ มันหลุด 2 งวดติดแล้วมันก็มาเข้า 12 งวดค่ะ สูตรนี้นะคะ แอดก็เลยยังขอลองดูอีกสักตั้งนะคะ หรือถ้าจะมีสูตรไหนเพิ่มเติมเดี๋ยวแอดจะลงให้ดูนะคะ เผื่อเป็นแนวทางที่น่าสนใจของทุกท่านนะคะ 50 ค่ะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะ 50 นะคะ สายวิ่งลูดวันนี้สายวิ่งลูดหลุดขออภัยนะคะ สายวิ่งลูดหลุดเลยเนาะเอาดับยังดับอยู่นะคะ ดับยังดับอยู่ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจให้ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็ดูเป็นแนวทางนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านเด้อ ใครที่ไอ้นี่นะคะ ลองพิจารณากันดูนะคะ 50 ค่ะ เน้นย้ำนะคะว่าให้เป็นเพียงแนวทางนะคะ ใครที่ชอบก็ลองเอาไปเทียบกับสูตรของตัวเองดูนะคะ สูตรของท่านที่แม่นๆดูนะคะ สูตรแอดใต้ค่ะ 2 งวดติดแล้วนะคะสำหรับตัววิ่งลูกจุกกันไปเป็นแถวๆเนาะค่ะสายลูด แต่สาย 3 ตัวดีใจด้วยนะคะ สาย 3 ตัว 938 ดีใจ เบิ้ลมาแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ เบิ้ลก็มาแล้วเนาะ ก็น่าจะเบิ้ล2งวดติดหรือเปล่านะคะ งวดหน้าก็คงไม่หนีเบิ้ล อาทิตย์นี้คงไม่หนีเบิ้ลเนาะ แอดว่าเนาะ เดาเอานะคะ เอาสู้กันต่อไปนะคะ สำหรับสายวิ่งรูดขออภัย ขอลงอีกหนึ่งงวดนะคะ ว่ามันจะไปต่อได้ไหมนะคะ สูตรนี้ เพราะตามสถิตินางก็หลุด2งวดเข้า12งวดนะคะ ทุกคนแนวทางมีเข้ามีหลุดก็เน้นย้ำกันอีกทีนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อน ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดี สวัสดีค่ะ